สวัสดีค่ะ จนมืดค่ำเลยนะคะ มาล้างจานเนาะ ยายเล็กทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ต้มยำหมูค่ะ ต้มยำหมู แล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ มาล้างจานเมื่อกี้ก็ เสียบข้าวเสร็จแล้วนะคะ ข้าวเลยกะว่า จะ จะ ออกไปวิ่งออกกำลังกายสักหน่อยเนาะ แล้วก็ เนี่ยมาล้างจานให้เสร็จก่อนนะคะ วันวันหนึ่งก็ ยายเล็กก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะหรอกเนาะ นอนค่ะ นอน วันนี้ยิ่งทำอะไรไม่ได้ เข้าไปหา เข้าไปหาเพื่อนไม่ค่อยได้นะคะ วันนี้ แบบ สัญญาณ สัญญาณไม่ค่อยดีหรือว่า หรือว่าเน็ตเป็นรายปีเนาะ เน็ตรายปีแล้วก็ คงสงสัยจะสิ้นเดือนแล้วด้วยเนาะ เขาก็ เขาก็เลยจะไอ อันนี้เน็ตเนาะ แต่ก็กลางๆเดือนก็ปกตินะคะ แต่ก็ ยายเล็กก็อยากจะรู้ พอ พอยายเล็กมาตรงนี้ เป็นอะไรไม่รู้ว่าเน็ตมันยึกยึกยักยักเนาะ ยายเล็กก็ลงไม่ค่อย ไม่ค่อยได้นะคะ ขนาดวันนี้ลงไป ลงคลิป ลงคลิปไปสองสามคลิปเมื่อเช้าเนาะ แล้วก็ ยายเล็กว่ายายเล็กลงคลิปเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้นะ คุณ คุณผู้ชม น่าจะ น่าจะลงคลิปเยอะเกินไปหรือเปล่าเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวล้างจานเสร็จแล้วก็ จะ ยายเล็กว่าจะล้างจานสักหน่อยแล้วก็จะไปออกกำลังกายนะคะ จะเล่น เล่น ฮูลาฮูปนะคะ ล้างจานแป๊บหนึ่ง เสียงอาจจะเสียงเด็กนะคะ เสียงเด็กเซลซักเลยนะคะ ตอน ตอนเย็นเนาะ เด็กๆก็ มาวิ่งเล่นกันนะนะคะ ทุกที ทุกทียายเล็กก็จะไปเล่นฮูลาฮูปแล้ว แล้ว เด็กๆก็จะมาเล่นด้วยเนาะ เสียงเจี้ยวไปหมด แต่วันนี้ ยังยังไม่ไม่ไปเล่นนะคะ ก็ โยหูไอ พ่อข้างบ้านแกไม่ค่อยสบายด้วยเนาะแล้วก็เสียงดัง แกก็จะหลับจะนอนเนาะแต่พอไปเล่น มืดๆก็จะเล่นนะคะ ยายเล็กก็ บางทีก็จะเล่นในบ้านเนาะอย่าให้เสียงดังนะคะ เล่นข้างนอกก็จะเสียงดังเกินไปเนาะ อย่าเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวละรู้ไหม จะไม่รุนแรงกับใครยกให้เธอทั้งใจ ยกให้เธอเท่านั้น จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เที่ยวละแน่นอน จะประมาณนี้นะคะ ก็ ล้างไป บางทีก็เต้นไป มีมีอีกเครื่องหนึ่งก็เปิดเพลงนะคะแต่ตอนนี้ โอ้เสียดายมาก โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเสีย เดี๋ยวจะก็จะเอาไปให้เขาอันนี้ให้นะคะ เสียดายเนาะ
ยายแอ๋วเอ้ยไม่ใช่ ยายเล็ก ทำอะไร